นี่ ถือตะหม่องนี่ครับผม หลังเก่าเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง พี่ เฮีย โอ้โหย กบเก่า นี่กบใหม่ปีนี้ พุ่นนะ ดิ้นนะ ดิ้นคักแท้ สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดีตอนค่ำๆ มาลองใส่เบ็ดหมายใหม่มั้งครับ กำลังมาเลยครับ บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใด จักมีบ่มีกบบ่เห็นเต้นลงเลย แต่เฮาก็สิลองใส่มึง ยักเบ็ดมาใหม่เลยพี่น้อง 35 หลัง เหยื่อขุดหลายอยู่ ลองเบิ่งซื่อๆ ดอกพี่น้อง หมายนี่บ่เคยมาเลย หาลางเทื่อหมานครับ บ่ไกลกันดอก กบน้อยเต้นลงอยู่ ก็คือหกใช่ โอ้ย มีไฮ่นาดำอยู่ นี่มาใส่นี่จักสามสี่หลัง กบเต้นลงอยู่พี่น้อง กบอยู่ มีกบอยู่ พยายามเอาหญ้าออก เวลามันติดแล้วมันของหญ้าครับ มันหลุด ใส่ง่ายๆ เดี๋ยวจ่อกันจังซี่แหละครับ เหยื่อเฮากะคนมาหลายอยู่ ไป เอาใส่ก่อนพี่น้อง นี่ละ ลงไปพุ่น ใส่แถวนี้ก่อน ปากสาง กบใหญ่ ถือแล้วพี่น้อง อู้เบ็ดไม่ถือดีแต่พี่น้องครับมึง กบอู้ หลุดซ้ำโอ้ย กบน้อย แรงเข้ามามึง ใส่ท่านหนึ่งบัดเดี๋ยวไปหาใส่ทั้งผู้ดี สุดท้ายครับผม เดี๋ยวเขา เลี้ยงกันอยู่นี่พี่น้อง หมายไม่บ่เคยมาจากเทีย อยากมาลองกันซื้อหรอครับบ่คือกันกลับไปทางเก่าหมดละ กบตัวนี้น้อยนึงว่าหัน กบว่าตัวใหญ่คือทางเขาใส่ประจำเลย แต่ทางรุ่นกันเมือง ว่ากบมันสิตัวใหญ่บ่มันใส่เงียบ ขวด ใส่เงียบเพิ่น ไป สวัสดีครับผมสวัสดีตอนค่ำๆครับพี่น้อง มาในเวลายามเบ็ดกันแล้วครับผม <laughs> มาหลังแหลกแหกหมานถือกเลยครับผม ยังไงพี่น้องเบ็ดใหม่ เบ็ดก็ใหม่หมายก็ใหม่ครับผม ประเดิมตัวแรก แต่คนแก่ครับคนเก่า หนึ่งแต้มจัดไปครับ เมื่อกี้ขี่รถมากบนางเต็มเลยพี่น้อง กบตัวหน่อย จะสูสีกันอยู่ กับทางที่เขาใส่ หุ่นเดียวกันเหมือนล่ะพี่น้องครับ ใส่เงี้ยใหญ่ไว้หลุนกบใหญ่ยามมื้อเช้าครับ ข้างหลังนี่บ่กินหลังนี่ถือ เรียบร้อยครับผม ตรงยองอยู่นี่ พันขาพร้อม นอนแอเรียเหรอ ไก่บนยั่งเหรอ คือเบ็ดอันนี้มันตายเร็วเร็วพี่น้อง ตายเร็วครับถือเบ็ดอันนี้ เนื้อบ่เหมือน หลังนี้บดแดงก้อย บ่ถืกครับผม โอ้ย เขียดโม่ เขียดโม่กินว่างั้น หลุดครับ กบเต้นเต็มอยู่เลยพี่น้อง กบเต็มอยู่นำถนน คือบ่ถืก ขี่รถมาเต็มอยู่ไหมอ๋อ เขียดอีโม่กินแล้วใช่ไหม นั่น มันจะถืกคือหยังไงนะ เนี่ยอยู่คือเก่าอยู่ ปากสางเฮาก็ยังคือเก่าอยู่ มันจะถืกคัก โอ้ มดแดงก้อยหมดพี่น้อง กบบ่หลายพี่น้อง เหยื่อบ่หมดเลย หมดอยู่สองสามหลัง โอ้ ผิดหมายแล้ว คือมันจะกินมื้ออื่นเช้าครับ เดี๋ยวสอง เดี๋ยวสามตัว กบสามตัวครับ คุบเอาตัวหนึ่งเด้ บ่แม่นว่าติดเบ็ดเด้ครับผม โอ้ ขี้ไล่เลย เดี๋ยวถ้าเบิ่งมื้ออื่น ลองหมายใหม่ซื่อดอก เดี๋ยวมื้ออื่นบ่คือก็สิไปหากินอยู่ทางเก่าพุ้นล่ะพี่น้อง แถวถิ่นเฮาพุ้นล่ะ หม่องกบหลายๆ ใส่อยู่หั่นได้เด้ มันละ 10 กว่า แถวนี้บ่คือครับ กบน้อย เขียดอีโม่ก็มีเหรอวะนี่แม่ ว่ามันเต้นอยู่นำทางอยู่เด้ ไปครับผม เจอกันมื้ออื่นเช้า กบบ่นั่งเต็มเบ็ดไป ขากลับพี่น้อง ถืกขากลับ นี่ ถืกก็หม่องนี่ครับผม หลังเก่าเลยครับเนี่ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง หม่องอื่นบ่ถืก หันคุบกบได้สองสามตัว เห็นบ่ คุบเอาทาง ให้เบ็ดบ่หมานก็คุบเอาแล้วพี่น้อง เหยื่อเก่าเลยนี่ กบมันอยู่แถวนี้ครับ หม่องเฮาใส่อันหลายๆ อันบ่ถืก นี่ใส่ 10 หลังหนึ่ง ไป
สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผมพี่น้องครับ ตี 5 ที่ 6 โมงแล้วล่ะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ข้าวกำลังเขียว ข้าวกำลังงาม มาลุ้นกันครับ ยามมื้อเช้าสิได้จักแต้ม เมื่อคืนเบิ่งกลับบ้าน คุบเอาได้อีกหลายตัวอยู่พี่น้อง ถืกเบ็ดละสาม คุบได้ประมาณสี่ห้าตัว เอ้า ถืกแล้วครับผม นั่น เห็นเนาะพี่น้อง เออ ที่ไหนแม่ ยามมื้อเช้าไหม ถืกตั้งอยู่นี่ได้เมื่อคืนนี่ ได้สามตัว นั่นหลังนั้นก็ถืกครับ ต่อกันเลยพี่น้อง เบ็ดใหม่อย่างดีไหม นี่ครับผม ตัวบ่ใหญ่ เอา กอท้อง มันหลุดแล้วตัวนี้ หลุดแล้ว มากอท้องมัน เตะขัวเลย โอ้ย หลังนี้กดจองออยู่พี่น้อง เรียบร้อยแล้วว่านี่ เมียนี่ดี ติดโดนหลาย มึง แข็งคือดือ เอาคือเก่าล่ะ เอาไปปิ้ง กินกับตำบักหุ่ง <coughs> สองแต้ม มันถือว่าค่อยดีแถวนี้ โอ้ หลังนี้ก็ถืกสามหลังเรียงเลยพี่น้อง เบิ่งครับนี่ เบิ่งครับ เป็นไง มดแดงกำลังก่อย สามหลังเรียง กบบางตัวบ่ใหญ่ครับ รุ่นนี้ล่ะ กบก็ได้ สิน้อยกว่าทางเขาใส่อยู่ นั่น จังซี่นะแม่ เฮ้ย เฮ้ย ตัวสวยครับผม ตัวสวยพี่น้อง พี่ พี่อะ โอ้โหย กบเก่า นี่กบใหม่ปีนี้ พุ่นน่ะ ดิ้นนะ ดิ้นคักแท้ พุ่นน่ะ ตัวงาม ตัวงามครับผม ตัวนี้ตัวงาม พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พี่น้อง เป็นไง เบ็ดหลัก ต้นเขาเพิ่นพี่น้องเฮ็ดดีๆกัน เนี่ยยังมาเต้นมาตำอีกอยู่ ต้องกินกบน้อยแท้ท้องไข่ๆนี่ อู้ย ตายแท้กบตัวนี้ เอาไปเฮ็ดกิน ก็จะไงวะ กินเลิกโพด ติดเลิกโพดพี่น้อง ป้อมพอดี ใส่แบบ ให้มันกระโดดกินกับว่าถือก นี่หลังหนึ่ง มันหกโพดผมเลยใส่แบบนี้หลังนี้ อ่ะหลายตัวแล้วพี่น้อง ถึงตะหม่องนี้ กบหลายแต่อยู่นี่แหละ เท่านี้บ่คืออะไรพี่น้อง ลายครับ เมืองปากสางบ่มีกบเลย โอ้ จะห้อยบดแดงก่อยคือห้อยเถียกหน่อยนี่ ห้อยบดแดง มันจะห้อยบดแดง มันมีห้อยกบถือก อีหยะ มันขึ้นบ่ได้จักตัวเลยอยู่นี่ หน้าดำอย่างดีเลยพี่น้อง เรียกใส่หม่องแบบว่า หน้าเพิ่นดำนะ คือฮอยติดอยู่เนาะ ก็เข้าไปลุ่มๆ บ่ถืกครับผม แปลกแท้ หมายอย่างงามไหม บ่ถืก บ่มีกบ แต่มีมันถืกแล้วครับ โอ้ย ฮู้สาเหตุที่มันบ่ถืกกบแล้วพี่น้องครับ ปลาครับผม มีปลาเข็งน้อยรุ่นนี้ ปลาเข็งน้อยรุ่นนี้กินเหยื่อ ติดเสยครับ เห็นบ่ มันกินเหยื่อเฮาตัวนี้ รุ่นกำลังใส่เงียบพอดีเลยนี่ โอ้ ปลานี่เอง เรียบร้อยเลยกบ ไม้นี่พลาดแล้ว ปลาหลาย น้ำกะคอน ปลากินเหยื่อเหมิด บ่ทันกบ กบบ่ทัน สองหลังสุดท้าย <laughs> มีสิเอาละ หลังนั่น หลักก็เป็นติ่งๆ อยู่พี่น้อง ติ่งล้มติ โอ้ กบน้อยตัวเดียวครับ เบ็ดบักหลาย ถืกอยู่พี่น้อง ถืกตัวเดียวนี่ล่ะ นั่น เห็นบ่ครับ กบน้อยตัวเดียว เบิ่ง ขี้ลายแท้ ใส่บักหลาย หมายนี่บ่มีกบ เบิ่งตัวกบไหม โอ้ เบ็ดใหม่อย่างดี ใส่ผิดหมาย แต่ใส่แต่นำข้างทางว่าหั่นนี่ ได้หลายโตแล้ว แต่ก็พอได้กินอยู่ สิบ่ได้หลายครับ โอ้ กบใหญ่เฮาแหม ต้องฟ้าวไปเฮ็ด แงกมาใหม่อย่างดีเลย ปลามันกินก่อนพี่น้อง เมื่อคืนแต่ว่าเมื่อคืนเหยื่อก็บ่หมดเด้ มันมีกบเองนะครับอยู่นี่ กบบ่หลาย เฮ้ย แต่ก็พอได้อยู่ ก็มองแรกคนละ เดี๋ยวประมาณจักตัวละพี่น้องพอ10บ่10กว่าอยู่ดอกไปกับรวมกับไต พอได้อยู่ได้กินอาจจะบ่ได้หลาย อ่ะขอบคุณหลายๆครับผมพี่น้อง ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจครับ ฝากไว้ในช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติมื้อนี้ประมาณปานไหน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปหมายไหม หมายนี่บ่คือ กบบ่หลายคือทางเก่าเฮาดอก นี่มาว่าไก่เด้ครับนี่ แต่ว่าเต้น อยู่น้ำถนนน่ะหลายอยู่มัน คือบ่กินเบ็ดบ่นี่ ไปครับผม